สาวเครียดต้องให้เงินพ่อแม่เท่าไหร่ถึงจะพอกับคำว่าบุญคุณ ไม่ดูเป็นลูกเนรคุณ สังคมไทยมักปลูกฝังเรื่องความกตัญญูต่อบิดามารดา หลายครอบครัวจึงมีค่านิยมว่าหากเติบโตจนทำงานได้แล้ว ต้องมอบเงินเดือนให้แก่พ่อแม่เพื่อทดแทนคุณ แต่บางครั้งค่านิยมเช่นนี้ก็ทำร้ายคนเป็นลูกได้เช่นกัน อย่างที่สาวคนนี้กำลังพบเจอ ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา สมาชิกพันทิปรายหนึ่งได้ตั้งกระทู้ปรึกษาปัญหาครอบครัวโดยเล่าว่าตนทำงานประจำมาสักพักแล้ว ตั้งแต่เริ่มทำงานก็ให้เงินพ่อแม่ตลอด มันมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน และมากกว่าที่พี่ชายให้ตลอด หากได้โบนัสก็แบ่งบางส่วนมาให้ที่บ้าน ทั้งหมดนี้เกิดจากการที่พวกท่านปลูกฝังมาว่าต้องให้เงินที่บ้าน ลุงก็บอกว่าควรให้พ่อแม่เพิ่มไปเรื่อยๆ แต่พ่อแม่ให้เงินพ่อแม่ของพวกท่านไม่เยอะเท่าที่ตนให้ และไม่ได้ให้ประจำ เพราะอ้างว่าพี่น้องคนอื่นๆให้แล้ว ปกติตนมีอะไรจะเล่าให้พ่อฟังตลอด ล่าสุดได้งานพิเศษมาจ่ายเป็นรายเดือน ตนก็เล่าให้พ่อฟังปกติ แต่พ่อพูดขึ้นว่าเงินเดือนเดือนแรกจากที่ทำงานใหม่ควรเอาให้แม่ ตนสับสนมาก เพราะที่ผ่านมาก็ให้ทุกเดือนอยู่แล้ว เงินจากงานพิเศษก็ควรให้อีกเหรอ แอบน้อยใจเพราะทำงานมาก็เหนื่อยและเครียดอยู่แล้ว ต้องมาเจอเรื่องนี้อีก ตนจึงถามพ่อไปว่าหากเปลี่ยนงานบ่อยเงินเดือนเดือนแรกของทุกที่ต้องให้พ่อแม่หรือเปล่า แล้วแบบนี้จุดสิ้นสุดมันจะอยู่ตรงไหน พ่อตอบกลับว่ากับพ่อแม่มันไม่มีจุดสิ้นสุด ให้นึกถึงตอนท่านอุ้มท้องดูแลจนเติบโต ต้องเสียสละไปเท่าไหร่ เรื่องพวกนี้ทำตนเหนื่อยและเครียดมาก หากไม่ให้เงินพ่อแม่จะถือว่าอกตัญญูหรือเปล่า ด้านความคิดเห็นของชาวเน็ตส่วนใหญ่จะแนะนำว่าควรให้เท่าที่ไหว เท่าที่เราไม่เดือดร้อนกายและใจ เพราะเราต่างก็มีลิมิตเหมือนกัน หากเราให้จนตัวเองไม่พอกิน ต่อไปจะเอากำลังที่ไหนไปหาให้พ่อแม่ บางส่วนก็แนะนำให้เจ้าของกระทู้ลองพิจารณาตามปัจจัย หากพ่อแม่ทำงานมีเงินเดือนอยู่แล้ว ไม่มีโรคประจำตัว มีเงินเก็บพอใช้ชีวิตช่วงเกษียณ ก็อาจไม่ต้องให้ แล้วเปลี่ยนไปแสดงความกตัญญูในรูปแบบอื่นแทน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ